ตอนที่ สองพันเก้าสิบสาม เจ้าทำอะไรน่ะ เรื่องนี้ยากจะทำความเข้าใจ จางเซียนตาโตขณะอุทานออกมา ไม่ใช่นะดูเหมือนพวกเขาจะตกหลุมพรางของค่ายกลภาพลวงตาเสียมากกว่า เขาเคยปะทะกับนักรบจากหอเทพเจ้ามาแล้วคนเหล่านั้นยึดถือเหตุผลเป็นใหญ่ไม่ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำหน้าที่แต่สองคนนี้กระเหี้ยนกระหือรือจะฉีกเนื้อของอีกฝ่ายทั้งยังโจมตีกันอย่างรุนแรงและดูเดือดเห็นได้ชัดว่าหัวสมองของพวกเขาถูกบางอย่างครอบงำมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีค่ายกลภาพลวงตาอยู่ในบริเวณนี้ จางเซียนรีบเปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้และสำรวจพื้นที่โดยรอบแต่ไม่ช้าก็ต้องเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลผู้ช่ำชองความเข้าใจเรื่องค่ายกลของเขาอยู่ในระดับต้นๆของทวีปที่ถูกลืมถ้ามีค่ายกลภาพลวงตาอยู่บริเวณนี้จริงๆก็น่าจะมีคลื่นรบกวนจากพลังจิตวิญญาณที่อยู่โดยรอบไม่มีทางที่ดวงตาอย่างรู้ของเขาจะมองข้ามสิ่งนั้น แต่จากการเปิดใช้งานดวงตาอย่างรู้ทุกอย่างเงียบสงบไม่มีคลื่นรบกวนของพลังงานอยู่เลยทั้งยังไม่พบธงค่ายกลหรือแกนกลางของค่ายกลด้วย ถ้าไม่มีธงค่ายกลกับแกนกลางค่ายกลก็ไม่มีทางจะมีค่ายกลภาพลวงตาได้ซึ่งถ้าไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไร จางเซียนรีบสำรวจบริเวณโดยรอบอีกครั้งไม่ช้าเขาก็จับจ้องที่ดอกไม้ประหลาดกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างออกไปนัก ดอกไม้เหล่านี้มีสีแดงเร่าร้อนชวนให้หลงไหลพวกมันขึ้นกระจัดกระจายออกไปโดยแผ่เป็นวงกลมด้วยดวงตาอย่างรู้เขาเห็นพวกมันซึมซับบรรยากาศของการเสื่อมถอยจากบริเวณโดยรอบเข้าไป นี่มันดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกคือพืชในตำนานที่แผ่รังสีชนิดพิเศษซึ่งให้กำเนิดปีศาจใต้สำนึกการทำงานของมันคล้ายกับหินโชคเลือดภายใต้สถานการณ์ปกติดอกไม้เหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อให้มีใครเข้าใกล้พวกมันมันจะตอบโต้ก็ต่อเมื่อถูกโจมตีเท่านั้น หรือว่าทั้งคู่เปิดการโจมตีดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกพวกนี้ก่อนทำให้พวกมันตอบโต้ แต่ในฐานะนักรบของหอเทพเจ้าพวกเขาไม่น่าจะโง่เง่าจนแยกแยะสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆไม่ออกโดยเฉพาะในสถานที่อันตรายอย่างเมืองแห่งมิติที่ถูกทำลาย ไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น จางเซียนตรวจสอบสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนก่อนจะได้ข้อสรุปมันจะต้องเป็นกับดักที่ใครคนหนึ่งติดตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วสองคนนี้ก็บังเอิญติดกับ เขารู้ว่ามีกระแสพลังงานมากมายถูกฝังไว้ในบริเวณใกล้กับดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกซึ่งหากใครเข้าใกล้จุดนั้นกระแสพลังงานก็จะระเบิดออกทำให้ดอกไม้เกิดความโกรธเกรี้ยว อาจเป็นได้ว่านักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ทั้งคู่หลงกลทำให้ตกอยู่ในสภาพนี้ ฝีมือตู้ชิงหยวนหรือเปล่าตู้ชิงหยวนรู้ดีว่ามีภัยอันตรายมากมายอยู่ในเมืองแห่งมิติที่ถูกลืมแต่ก็ยังยืนกรานจะมาที่นี่นั่นบ่งบอกว่าเธอคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของที่นี่เป็นอย่างดีและตั้งใจใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเองในการกำจัดคู่ต่อสู้ ไม่ว่าเรื่องจริงคืออะไรแต่ก็เป็นผลดีกับเรา หลังจากเข้าใจสถานการณ์แล้วจางเซียนถอนหายใจอย่างโล่งอกเขารุดหน้าต่อไปแต่พยายามหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ดอกไม้ปีศาจใต้สำนึก แต่หลังจากเดินไปได้ไม่กี่เมตรเขาก็หยุดกึก แบบนี้ไม่ได้การออกมาเฉยๆอย่างนี้ก็เสียดายแย่ถึงอย่างไรสองคนนั้นก็จะตายอยู่แล้วจัดการให้เสร็จๆไปเสียดีกว่า เมื่อคิดได้จางเซียนปล่อยกระแสดาบฉีมากมายออกสู่พื้นที่โดยรอบ วิงเขากระทืบเท้าแล้วปราการรูปทรงกลมก็ปรากฏขึ้นล้อมนักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์สองคนนั้นไว้ปกป้องพวกเขาจากรังสีของดอกไม้ปีศาจใต้สำนึก ไม่ช้าทั้งคู่ก็ค่อยๆรู้สึกตัวในตาที่แดงก่ำเริ่มจางลง เกิดอะไรขึ้นน่ะเราทำอะไรลงไปนี่เมื่อฟื้นคืนสติทั้งคู่รีบเก็บดาบขณะที่ยังคงงุนงงกับการหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นจางเซียนที่ปลอมตัวเป็นนักรบคนหนึ่งของหอเทพเจ้าก็เดินเข้ามาและพูดว่าพวกเจ้าสู้กันเองเพราะอิทธิพลของดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกที่อยู่ในบริเวณนี้ ดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกเมื่อรู้ตัวว่าเกือบจะฆ่ากันเองนักรบทั้งสองที่ได้รับบาดเจ็บเหงื่อไหลท่วมตัว พวกเขาเคยได้ยินชื่อเสียงอันน่าสะพรึงของดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกมานานแล้วแต่นึกไม่ถึงว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อ ข้าเกรงว่าผลกระทบจากดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกจะยังคงตกค้างอยู่ในร่างกายของเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าทั้งคู่ต่อสู้กันเองอีกข้าคงต้องขอให้พวกเจ้ามอบดาบให้ข้าก่อนจางเซียนสั่งการอย่างหนักแน่น คำสั่งนั้นทำให้นักรบทั้งสองย่นหน้าผากเร็วเข้าเถอะถ้าพวกเจ้าพ่ายแพ้ให้ดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกอีกรอบพวกเจ้าตายกันหมดแน่ จางเซียนตวาดก้องขณะยื่นมือออกไปดึงอาวุธของทั้งคู่มา นักรบทั้งสองบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วเพราะการต่อสู้เมื่อครู่จึงทำอะไรไม่ได้แม้จะถูกจางเซียนฉกฉวยอาวุธไปยังไม่ทันจะรู้ตัวอาวุธของพวกเขาก็อยู่ในมือของอีกฝ่ายแล้ว เจ้าเห็นอีกฝ่ายใช้กำลังดึงอาวุธของพวกเขาไปดื้อๆทั้งคู่ขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ ข้าก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกที่ทำไปก็เพื่อให้พวกเรามีชีวิตรอดออกจากสถานที่เลวร้ายแบบนี้จางเซียนเก็บดาบสองเล่มนั้นไว้ในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะตบไหล่ของอีกฝ่ายเพื่อปลอบใจ จากนั้นเขาก็โผล่ขึ้นสู่กลางอากาศและบินหนีไปปล่อยให้ทั้งคู่ยืนเซ่อกับคำพูดสุดท้ายเอาละเจ้าสองคนสนุกกันที่นี่ละกันนะ พรึบปราการที่จางเซียนติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ระเบิดออกทำให้รังสีของดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกซึมซาบเข้ามาอีกครั้ง เจ้าทำอะไรน่ะเมื่อรู้สึกได้ว่าสภาวะจิตของพวกเขาเปลี่ยนไปนักรบจากหอเทพเจ้าทั้งสองคนงุนงงอย่างหนัก หมอนั่นไม่ได้มาเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาหรือทำไมจู่ๆก็ปล่อยให้รังสีของดอกไม้ปีศาจใต้สำนึกเล็ดลอดเข้ามาได้อีก แล้วที่เขาพูดว่าสนุกกันหมายความว่าอย่างไร สถานการณ์แบบนี้มีอะไรให้สนุกแต่ความคิดเหล่านั้นก็ตกค้างอยู่ในหัวสมองของพวกเขาได้เพียงครู่เดียวก่อนจะถูกภาพลวงตาเข้าครอบงำอีกครั้งไม่ช้าในตาของทั้งคู่ก็แดงก่ำจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่กัน อุบพลักแม้ปราศจากอาวุธพวกเขาก็ไม่ยั้งมือทุกการโจมตีตรงเข้าจุดเป็นจุดตายถึงขนาดที่พร้อมฆ่าชีวิตของอีกฝ่ายได้ ไม่ช้าทั้งคู่ก็กระอักเลือดกองใหญ่ออกมาและทรุดฮวบลงกับพื้นพร้อมกันเท่าที่เห็นพวกเขาหมดสภาพแล้ว แม้ในวินาทีของความตายทั้งคู่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมถึงปล่อยให้พวกเขาฆ่ากันเองหลังจากฉกฉวยอาวุธของพวกเขาไป ไม่มีอะไรต้องดูแล้วละไปกันเถอะเมื่อเห็นผลลัพธ์จางเซียนคร้านจะเสียเวลาเขารุดหน้าต่อไป ในเมื่อพวกนั้นกำลังจะตายอยู่แล้วก็คงสูญเปล่าหากจะทิ้งอาวุธไว้ที่นั่นส่วนศพของคนเหล่านั้นตอนนี้เขามีศพของนักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์อยู่ในแหวนเก็บสมบัติกองใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีเพิ่ม ขณะรุดหน้าไปตัวโคลนของจางเซียนสงบเสงี่ยมลงอย่างเห็นได้ชัดไม่แสดงความถือดีและหลงตัวเองอย่างที่เคยเป็น ดูเหมือนความน่าพรั่นพรึงของเมืองแห่งมิติที่ถูกทำลายจะอยู่เหนือความคาดหมายของมัน มันไม่สงสัยแล้วว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีใครเดินทางมาที่นี่เพราะเพียงแค่บรรยากาศของการเสื่อมถอยที่อบอวลอยู่ทั่วบริเวณก็เป็นพิษภัยต่อนักรบส่วนใหญ่แล้ว ด้วยดวงตาหยั่งรู้และหอสมุดเทียบฟ้าจางเซียนมองเห็นภัยอันตรายล่วงหน้าและหลบเลี่ยงหรือปัดป้องพวกมันได้ทำให้ขจัดความยุ่งยากไปได้มากแต่ถึงอย่างนั้นภายในระยะทางไม่ถึงสิบลี้เขาก็ถูกโจมตีถึงสามครั้งและเกือบติดกับอีกสองครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ก้าวข้ามความท้าทายต่างๆไปได้และเดินหน้าต่อไปไม่ช้าก็รู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานเข้มข้นที่อยู่ตรงหน้า จางเซียนกับตัวโคลนสบตากันก่อนจะย่องเข้าไป จัตุรัสขนาดใหญ่ปรากฏแก่สายตา ฝั่งซ้ายคือสุภาพสตรีคนหนึ่งที่สวมชุดเต็มยศพร้อมกับหน้ากากทองแดงปิดบังใบหน้ามีแท่นบูชาอันหนึ่งลอยตัวอยู่เงียบๆกลางอากาศไม่ห่างจากเธอมากนักเปลวไฟสีฟ้าพวยพุ่งอยู่บนนั้นดูเหมือนพิธีกรรมเริ่มต้นแล้ว เส้นผมของเธอปลิวไสวขณะที่ถ่ายทอดพลังปราณทั้งหมดเข้าสู่แท่นบูชาทำให้มิติโดยรอบบิดเบี้ยว ฝั่งขวาคือชายวัยกลางคนจากหอเทพเจ้าที่มีใบหน้าคุ้นตาเขากำลังจับจ้องแท่นบูชาด้วยนัยน์ตาเย็นเยียบ ฟู่เฉิงสื่อไม่ห่างจากตรงนั้นร่างหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นเลือดสดๆทะลักออกจากหน้าอกของเขาบ่งบอกอาการบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฟู่เฉิงสื่อจากหอนิรันดร์ จางเซียนคาดการไว้แล้วว่าฟู่เฉิงสื่อน่าจะต้องปะทะกับชายวัยกลางคนแต่ใครจะไปคิดว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ หรือสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงคนนั้นคือหัวหน้าตู้ชิงหยวน จางเซียนคิดขณะเขม้นมองเขาไม่รู้ว่าพิธีกรรมมีขึ้นเพื่ออะไรแต่รับรู้ได้ถึงกระแสพลังปราณมหาศาลที่แผ่ออกจากร่างของสุภาพสตรีคนนั้นเท่าที่ดูจากพละกำลังของเธอเห็นได้ชัดว่าเธอสำเร็จวรยุทธ์ขั้นกึ่งสวงสวรรค์แล้ว ผู้หญิงเพียงคนเดียวในหกสำนักใหญ่ที่สำเร็จวรยุทธ์ขั้นนี้ก็มีแต่ตู้ชิงหยวนดังนั้นนักรบที่อยู่ตรงหน้าเขาจึงน่าจะเป็นเธอ ชายวัยกลางคนมองฟู่เฉิงสื่อด้วยสายตาเย็นชานายท่านของเจ้าจงใจจะเป็นศัตรูกับหอเทพเจ้าเหมือนกันหรือ จางเซียนออกจะงุนงงเขาไม่ได้เห็นการต่อสู้ตั้งแต่ต้นแต่ฟู่เฉิงสื่อก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าชายวัยกลางคนจริงอยู่ว่าอาจเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในการต่อสู้แต่ในเมื่อฟู่เฉิงสื่อผนึกกำลังกับตู้ชิงหยวนก็ยากที่จะเชื่อว่าเขาจะลงเอยด้วยการได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ หรือว่าตอนนั้นชายวัยกลางคนจงใจยอมแพ้เพื่อล่อฟู่เฉิงสื่อให้มาที่นี่ ข้อสันนิษฐานนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้จากเหตุการณ์ต่างๆที่จางเซียนพบเจอเขารู้สึกว่าหอเทพเจ้ามักเล่นไม่ซื่อเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายซึ่งแม้การเสียสละชีวิตก็ไม่ได้เกินเลยไปจากความคิดของพวกเขาการใช้ลูกไม้แบบนี้จึงไม่ได้แปลกอะไร ถ้าเจ้าทำอะไรหัวหน้าของพวกเราได้ละก็แค่แค่เจ้าคงทำไปนานแล้ว ฟู่เฉิงสื่อคำรามขณะไอเป็นเลือดจากนั้นก็หันไปมองสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงและเตือนด้วยความยากลำบากหัวหน้าตู้เจ้าต้องระวังตัวนะเขามีของล้ำค่าขั้นกึ่งสวงสวรรค์ สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงไม่แยแสคำเตือนของฟู่เฉิงสื่อเธอจับจ้องชายวัยกลางคนด้วยเจตนาสังหารเย็นเยียบ พลักฝ่ามือขนาดมหึมาที่ผงาดเงื้อมเหนือดินแดนนั้นปรากฏขึ้นกลางอากาศและพุ่งลงมาด้วยพละกำลังอันน่าทึ่ง ฝ่ามืออำนาจเบื้องบนไม่เลวชายวัยกลางคนหัวเราะลั่นขณะพุ่งเข้าใส่พร้อมกับดาบในมือ ตอนที่ สองพันเก้าสิบสี่ เรื่องนี้สำคัญกว่าเขายับยั้งฝ่ามือขนาดมหึมาที่อยู่กลางอากาศด้วยดาบในมือข้างหนึ่งจากนั้นก็ยกมืออีกข้างหนึ่งขึ้นและปล่อยพลังเข้าใส่แท่นบูชาที่อยู่ใกล้ๆเจ้ารนหาที่ตายแล้วสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงคำรามเพื่อเป็นการตอบโต้เธอปล่อยพลังจากฝ่ามือเข้าใส่ชายวัยกลางคนการโจมตีอย่างไม่ลดละของเธอทำให้มิติโดยรอบบิดเบี้ยวดูราวกับทั่วทั้งบริเวณนั้นกำลังจะระเบิดเพราะแรงสั่นสะเทือน แต่ด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าฟาดชายวัยกลางคนควบคุมพลังฝ่ามือของเธอไว้ได้โดยไม่ได้รับความบอบช้ำใดๆหัวหน้าตู้ดูเหมือนเจ้าจะอ่อนแอกว่าที่ใครๆร่ำลือกันนะนี่เป็นผลกระทบจากพิธีกรรมหรือเปล่า แต่เอาเถอะไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรแต่เรื่องจริงก็คือตอนนี้เจ้าสู้ข้าไม่ได้มอบแท่นบูชาของเจ้ามาเสียแล้วข้าจะพิจารณาไว้ชีวิตเจ้าไม่อย่างนั้นอย่าต่อว่าข้าก็แล้วกันที่ไม่ออมมือให้ ชายวัยกลางคนเย้ยเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของหกสำนักใหญ่พละกำลังของตู้ชิงหยวนจึงมีมากมายมหาศาลจนแม้แต่ชายวัยกลางคนก็ไม่มั่นใจเต็มร้อยว่าจะสู้เธอได้แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแม้การโจมตีของอีกฝ่ายจะดูทรงพลังแต่ลึกๆแล้วไม่มีสาระสำคัญอะไร หรือว่าเธอสูญเสียพละกำลังไปเพราะการประกอบพิธีกรรมและพยายามวางท่าให้เข้มแข็งเหมือนเดิมเพื่อทำให้เขาหวาดกลัว แต่ถึงอย่างไรเรื่องนี้ก็เป็นผลดีกับเขาขอแค่เขาฉกฉวยแท่นบูชาได้สำเร็จความดีความชอบที่เขามีต่อหอเทพเจ้าจะทำให้เขายกระดับวรยุทธ์ได้สำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนอีกด้านหนึ่งสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงไม่แยแสคำพูดของชายวัยกลางคนเธอปล่อยการโจมตีต่อไปเปลวไฟที่ลุกโพลงบนแท่นบูชาเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆราวกับมีสายสัมพันธ์ที่ค่อยๆหลอมรวมกับท้องฟ้า ในเมื่อเจ้าไม่เจียมกะลาหัวอย่าต่อว่าข้าที่ไม่ออมมือให้ก็แล้วกัน เห็นสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงไม่ยอมล้มเลิกการประกอบพิธีกรรมชายวัยกลางคนคำรามขณะเงื้อมือขึ้น พรึบง้าวเล่มหนึ่งปรากฏในมือของเขาด้วยการกระโจนอันทรงพลังเขาแทงง้าวเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างดุเดือด ซืดการฉีกกระชากอย่างรุนแรงของมิติปรากฏขึ้นตามแรงโน้มถ่วงของเงาซึ่งเมื่อหลอมรวมเข้ากับพลังงานของนักรบขั้นกึ่งสวงสวรรค์ปลายเงาเล่มนั้นก็เรืองแสงเจิดจ้าออกมาดูราวกับจะทำลายทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าให้เป็นธุลี ของล้ำค่าขั้นกึ่งสวงสวรรค์จางเซียนหรี่ตาเขาดูออกว่าเงาเล่มนั้นไม่ใช่ของล้ำค่าขั้นกึ่งสวงสวรรค์ธรรมดาแม้แต่โซ่โลหะที่เขามีอยู่ก็อ่อนด้อยกว่ามันหลายเท่าดูเหมือนยังคงมีความเหลื่อมล้ำระหว่างของล้ำค่าขั้นกึ่งสวงสวรรค์ด้วยกัน เมื่อรู้สึกได้ถึงพละกำลังมหาศาลของเงาสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงไม่อาจใจเย็นได้อีกเธอหรี่ตาจากนั้นก็หันขวับไปมองแท่นบูชาที่อยู่ไม่ห่างออกไป ต่อให้ข้าตายข้าก็จะลากเจ้าไปกับข้าด้วย เธอคำรามกร้าวจากนั้นก็พุ่งเข้าขวางแท่นบูชาไว้ เปลวเพลิงสีฟ้าบนแท่นบูชาพุ่งออกไปและก่อตัวเป็นกำแพงไฟที่ลุกโพลงอยู่ตรงหน้าสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดง ถ้าชายวัยกลางคนอยากเข้าถึงตัวเธอให้ได้ก็จะต้องทำลายแท่นบูชาก่อน ถึงอย่างไรภารกิจที่เจ้านายของเขามอบหมายให้ก็คือการฉกฉวยแท่นบูชาจึงย่อมไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงหากแท่นบูชาถูกทำลายเขาไม่อาจตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นได้ ชายวัยกลางคนถอนง้าวกลับและจ้องสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงเจ้าช่างเจ้าเล่ห์นักนะ เชื่อเถอะว่าข้าจะทำลายแท่นบูชาด้วยน้ำมือของข้าเองก่อนที่ข้าจะตายข้าอาจทำให้เหล่าบรรพบุรุษผิดหวังแต่ข้าเชื่อว่าพวกเขาคงไม่อยากเห็นทรัพย์สมบัติของตำหนักคว้าดาวของเราตกไปอยู่ในมือของเหล่าอสูร จะลองดูก็ได้สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งในแง่พละกำลังเธอเทียบชั้นกับชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้แถมทุกอย่างยังเลวร้ายลงไปอีกเพราะอีกฝ่ายมีของล้ำค่าขั้นกึ่งสวงสวรรค์อยู่กับตัวไม่มีทางที่เธอจะเอาชนะได้เลย ในเมื่อเป็นอย่างนั้นอย่างน้อยๆสิ่งที่เธอต้องทำก็คือทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการเธอรู้ดีว่าเขาอยากได้แท่นบูชาและนั่นหมายความว่าเธอใช้มันเป็นตัวประกันได้ พึ่มชายวัยกลางคนกำหมัดแน่นเขาจ้องสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงด้วยสีหน้าที่ดูน่าสะพรึงครู่ต่อมาอาการขมวดคิ้วของเขาก็คลายลงรอยยิ้มบ้าคลั่งผุดขึ้นที่ริมฝีปากถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะเริ่มที่เขาก่อน พรึบง้าวเบนเป้าหมายไปยังชายชราที่ไร้เรี่ยวแรงอยู่กับพื้นฟู่เฉิงซือ ฟู่เฉิงซือหน้าซีดเขาพยายามรวบรวมพละกำลังเพื่อปกป้องตัวเองแต่เพราะได้รับความบอบช้ำแสนสาหัสจึงทำไม่ได้แม้แต่จะกระเสือกกระสนลุกขึ้นจากพื้น เขาหันไปร้องบอกสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงด้วยอาการสิ้นหวังหัวหน้าตู้เร็วเข้าเถอะรีบหนีไปซะ เจ้ามีแท่นบูชาอยู่ในมือเขาไม่กล้าทำอะไรเจ้าหรอกไม่ต้องเป็นห่วงข้า สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงเดาะลิ้นอย่างหงุดหงิดก่อนจะคว้าแท่นบูชาไว้และพุ่งเข้าขวางหน้าฟู่เฉิงซือจะทำอะไรก็ทำเลยถ้าอยากเห็นแท่นบูชาพังพินาศละก็ พรึบ ง้าวหยุดกึกกลางอากาศแกไอ้สารเลวชายวัยกลางคนโมโหเดือดจนแทบระเบิดพละกำลังมหาศาลห่อหุ้มรอบง้าวเกิดเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนที่แผ่ออกไปโดยรอบแม้เขาจะยับยั้งการโจมตีไว้แต่เรี่ยวแรงมหาศาลของมันก็ทำให้เกิดรอยร้าวบนพื้นที่โดยรอบ ในช่วงเวลาคับขันนี้สีหน้าของสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงซีดเผือดเลือดกองใหญ่กระอักออกจากปากของเธอร่างทรุดฮวบลงไปกองกับพื้น ด้วยสีหน้าที่ยังไม่อยากเชื่อเธอหันกลับไปและเห็นฟู่เฉิงสือที่บาดเจ็บสาหัสลุกขึ้นยืนกำลังเช็ดเลือดที่ไหลซึมออกจากริมฝีปาก ต้องขออภัยอย่างจริงใจนะหัวหน้าตู้แต่พวกเราไม่อาจปล่อยให้แท่นบูชาต้องเสียหายจึงต้องใช้ลูกไม้แบบนี้ข้าหวังว่าตอนนี้เจ้าคงกระจ่างเสียทีว่าพวกเรามาจากไหน ฟู่เฉิงสือเคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นชุดเขากำจัดเปลวเพลิงสีฟ้าบนแท่นบูชาและสกัดกั้นมันไว้ด้วยพลังปราณทำให้สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงไม่อาจควบคุมมันได้อีกจากนั้นก็เก็บแท่นบูชาเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติ แกไอ้คนเลวสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงสาปแช่งอย่างโกรธแค้นแม้แต่หอนิรันดร์ผู้สูงส่งก็ยอมศิโรราบให้หอเทพเจ้าแล้วหรือ เธอไม่นึกไม่ฝันเลยว่าแม้แต่ฟู่เฉิงสือที่อุทิศชีวิตเพื่อปกป้องเธอก่อนหน้านี้จะร่วมมือกับหอเทพเจ้าแปลว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแค่การจัดฉาก จางเซียนที่ซ่อนตัวอยู่ก็อดผงะไม่ได้เมื่อเห็นภาพนั้น เขาเคยคิดว่ามันออกจะประหลาดที่ชายวัยกลางคนปล่อยให้ฟู่เฉิงสือเอาชนะได้อย่างง่ายดายเมื่อตอนอยู่ที่ตำหนักคว้าดาวข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของเขาคือชายวัยกลางคนผู้นั้นน่าจะยอมถอยก่อนเพื่อล่อตำหนักคว้าดาวให้เคลื่อนไหวเพื่อเขาจะได้สะกดรอยตามและในที่สุดจะได้รู้ที่อยู่ของตู้ชิงหยวน แต่ปัญหาของสมมุติฐานนั้นก็คือไม่มีอะไรเป็นเครื่องรับประกันว่าฟู่เฉิงสือจะมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของตู้ชิงหยวนและตำหนักคว้าดาวจะเคลื่อนไหวหรือไม่ ลงท้ายเรื่องนี้ก็เป็นแค่การต่อสู้กันเรื่องเวลาถ้าตำหนักคว้าดาวยื้อเวลาได้นานพอให้ตู้ชิงหยวนประกอบพิธีกรรมของเธอจนสำเร็จและได้รับการปกป้องจากเทพเจ้าสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปชายวัยกลางคนคงไม่มีเวลามากพอจะเสียให้กับความไม่แน่นอนแบบนั้น เรื่องนี้ทำให้เขาเบนความสนใจมาที่คำพูดและพฤติกรรมของฟู่เฉิงสือเพราะหากไม่มีฟู่เฉิงสือเข้ามาเกี่ยวข้องชายวัยกลางคนก็ไม่น่าจะหาตัวตู้ชิงหยวนเจอ จางเซียนรู้สึกว่าฟู่เฉิงสือแสร้งทำเป็นแสดงอาการห่วงใยฉูอิงกับผู้อาวุโสที่หนึ่งเจ้าเย่เพื่อบีบให้ทั้งคู่เปิดเผยที่อยู่ของตู้ชิงหยวนและนั่นทำให้เขาเกิดความระแวงว่าฟู่เฉิงสืออาจร่วมมือกับหอเทพเจ้า แต่เขาก็รีบสลัดความคิดนั้นทิ้งไปเพราะนึกไม่ถึงว่าผู้อาวุโสของหอนิรันดร์จะสมรู้ร่วมคิดกับหอเทพเจ้าจริงๆในเมื่อแท่นบูชาอยู่ในกำมือของพวกเราแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไว้ชีวิตเธอชายวัยกลางคนคำราม ใช่ฟู่เฉิงสือพยักหน้าเขาถ่ายทอดพลังงานเข้าสู่ฝ่ามือแล้วปล่อยการโจมตีหนักหน่วงเข้าใส่สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงแต่ในตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นกลางอากาศ พรึบสองร่างปรากฏตัวขึ้นในจัตุรัสพวกเขาคือสองในสี่บริวารของชายวัยกลางคนที่เป็นนักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ พวกเจ้าจัดการเขี่ยแมลงน่ารำคาญที่คอยเกาะพวกเราแจหรือยัง ชายวัยกลางคนถามอย่างไม่แยแส แมลงน่ารำคาญนั่นเจ้าเล่ห์เจ้ากลมากดูเหมือนเขาจะรู้ว่าพวกเรารออยู่จึงเผ่นหนีไปโดยที่เรายังไม่ทันได้ทำอะไรหนึ่งในนักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ตอบอย่างกระอักกระอ่วน เขาหนีไปแล้วชายวัยกลางคนย้อนถามด้วยน้ำเสียงที่เจือความไม่พอใจ ถ้าข้าเข้าใจไม่ผิดหมอน่าจะเป็นเจ้าสำนักดาวเจ็ดดวงคนใหม่การกำจัดเขาคงไม่ง่ายหรอกฟู่เฉิงสื่อเปรยพร้อมกับส่ายหน้า เจ้าสำนักดาวเจ็ดดวงคนใหม่ ชายวัยกลางคนพึมพำพร้อมกับขมวดคิ้ว ใช่ข้ารู้สึกว่าการปรากฏตัวของเขาค่อนข้างจะปุบปับเหมือนกับหัวหน้าเจิ้งหยางและเจ้าสำนักจางเซียนข้าจึงพยายามสืบเสาะภูมิหลังของเขาแต่ไม่ได้ข้อมูลเลย ฟู่เฉิงสื่อตอบอย่างเคร่งเครียด แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ต้องใส่ใจเขาหรอกรีบนำแท่นบูชากลับไปให้นายท่านก่อนเรื่องหมอนั่นไว้ว่ากันทีหลัง ใช่เรื่องนี้สำคัญกว่า ชายวัยกลางคนพยักหน้าเขามองสุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงแวบหนึ่งและพูดต่อ เจ้ากำจัดเธอเสียแล้วจากนั้นเราจะออกเดินทาง ได้ ฟู่เฉิงสื่อพยักหน้า นักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ทั้งสองก้าวเข้ามาและพูดว่า ขอข้าทำเองเถอะข้าอยากชดเชยที่จับตัวเจ้าสำนักหลิวหยางไม่ได้ จากนั้นนักรบคนหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่สุภาพสตรีที่สวมหน้ากากทองแดงขณะที่อีกคนหนึ่งยังยืนอยู่ข้างๆชายวัยกลางคน ฝากเป็นภาระของเจ้าก็แล้วกัน ชายวัยกลางคนพยักหน้าก่อนจะหันหลังกลับเพื่อจากไป บึ้ม ทันใดนั้นกระแสดาบฉีทรงพลังสองสายก็ระเบิดขึ้นพร้อมกันมันพุ่งเข้าใส่แผ่นหลังของชายวัยกลางคนและฟู่เฉิงสื่อ นักรบอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ทั้งสองคนซึ่งก็คือจางเซียนกับตัวโคลนของเขาที่ปลอมตัวมาเปิดการโจมตีพร้อมกันชายวัยกลางคนกับฟู่เฉิงสื่อไม่ทันระวังตัวจึงถูกเล่นงานอย่างจังกระแสดาบฉีแทงทะลุร่างของพวกเขาเป็นรูขนาดใหญ่ เจ้า นึกไม่ถึงว่าบริวารของเขาจะเล่นงานพวกเขาเสียเองชายวัยกลางคนกับฟู่เฉิงสื่อหน้าถอดสีด้วยความไม่อยากเชื่อ รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang